สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงนี้บ้านเราอากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆเลยค่ะ คลิปนี้บัวบุษบงจะพาทุกท่านไป เล่นน้ำทะเลกันค่ะทุกคนเราจะไป เล่นน้ำทะเลคลายความร้อนกันนะคะ ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านช่องแสมสารที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่มีท้องทะเลที่สวยมากอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ มาค่ะตามมาค่ะ เมื่อทุกท่านนะคะมาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะ ก็จัดการเลือกค่ะ เลือกเสื้อชูชีพสวมให้พอเหมาะแล้วก็เราก็ลงเรือค่ะ เรือสปีดโบ๊ทของเรานะคะ ก็จะพาพวกเราบ่ายหน้าออกจาก เอ่อท่าเรือของช่องแสมสารนะคะ เราจะเข้าไปดำน้ำที่เกาะแสมสารกันค่ะทุกคน เขาว่ากันว่าที่นี่น้ำทะเลใสมากๆค่ะ บัวบุษบงก็เลยถ่ายภาพน้ำทะเลมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะ ให้ทุกท่านสังเกตสีของน้ำทะเลนะคะ เมื่อเรือแล่นออกจากฝั่งไปมากเท่าไหร่นะคะ น้ำทะเลก็จะใสและก็สวยขึ้นเรื่อยๆค่ะ ที่ช่องแสมสารนะคะ ก็จะมีเรือของนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกๆคนก็เตรียมพร้อมที่จะมาดำน้ำกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสีของน้ำทะเลนะคะ ใสมากๆเลยค่ะ บัวบุษบงก็ชมทะเลเพลินไปเลยค่ะทุกคน เรือก็พาพวกเราออกห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเรือของนักท่องเที่ยวหลายลำมากเลยค่ะ สำหรับที่บนเรือนะคะ แต่ละคนก็หามุมเช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ เพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะทุกคน นี่นะคะก็เป็นภาพท้องทะเลที่สวยมากๆค่ะ เรือพาพวกเรามายังจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ทำการของอุทยาน ซึ่งเราจะต้องมาเสียค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยานค่ะทุกคน สำหรับบรรดาสวต่างๆนะคะ ซึ่งเอ่อเป็นผู้ที่มีอายุเอ่อตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เอ่อในการเข้าอุทยานนะคะทุกท่านเนาะ ก็จะมีเรือของนักท่องเที่ยวหลายลำนะคะ มารอกันบริเวณนี้เพื่อที่จะเข้าไปชำระค่าธรรมเนียมกันค่ะ หลังจากที่เราชำระค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยานเรียบร้อยแล้ว เรือของเราก็พาเราเดินทางต่อค่ะ ไปยังเกาะแสมสารค่ะทุกคน เราจะไปดำน้ำกันที่บริเวณเกาะแสมสารนะคะ ซึ่ง เอ่อ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะคะ ชมน้ำทะเลกันนะคะ เพลินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำทะเลใสมากๆเลยนะคะ ที่ท่านมองเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำใต้น้ำนั้นก็คือหินค่ะ ก้อนหินเมื่อน้ำลงนะคะ ก้อนหินเหล่านี้ก็จะเป็นโขดหินที่สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ชมกันเพลินๆไปเลยนะคะ น้ำทะเลวันนั้นใสมากๆเลยค่ะทุกคน บรรดาเรือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ทยอยกันออกมายังบริเวณนี้ค่ะ เราจะไป เอ่อ ทำการถ่ายภาพกับวินเซิร์ฟบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ดำน้ำดูปลาค่ะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายลำมากๆเลยนะคะทุกคน ของใครก็ของใครนะคะ ดูแลกันไปเนาะ เอ่อ ในส่วนของลำที่บัวบุษบงนั่งไปนะคะ เมื่อมาถึงบริเวณนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ประจำเรือก็จะอธิบายในเรื่องของการใช้ snorkel นะคะ เอ่อ เมื่อเราใส่ snorkel เข้าไปแล้วเราจะต้องหายใจทางปากค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบของที่ที่เราจะไปดำน้ำค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ไม่ลึกนะคะ เป็นบริเวณ เอ่อ เรียกว่าจุดดำน้ำตื้นนะคะ เพื่อที่จะมาชมปลานั่นเองค่ะ เบื้องล่างนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำเรือนะ ก็จะ เอ่อ ทำการต้อนฝูงปลานะคะ ที่อยู่ ที่อยู่ในน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้ภาพของนักท่องเที่ยวแต่ละท่านออกมาแบบสวยงามนะคะ สำหรับบัวบุษบงอยู่บนเรือเนาะ ยังไม่ถึงคิวก็ถ่ายภาพมาให้พี่น้องได้รับชมค่ะ นี่ค่ะ เป็นภาพของจุดที่เราไปดำน้ำจุดที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดดำน้ำตื้นนะคะ น้ำก็จะไม่ลึกมากนะคะ แค่เราก้มหน้าลงไป เอ่อ มองในน้ำนะคะ เราก็จะเห็นฝูงปลาแล้วนะคะ เอ่อ ซึ่งบริเวณนี้เห็นไหมคะ น้ำทะเลใสมากๆเลยค่ะ ที่เห็นนั่นก็คือโขดหินนะคะทุกคน นี่ค่ะก็ นำภาพของทะเลที่ใสเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะทุกคน ใครที่พร้อมแล้วก็ไปนั่งที่ท้ายเรือประมาณนี้นะคะ รอคิวที่จะลงไปในทะเลกันค่ะทุกคน ถึงคิวของบัวบุษบงแล้วนะคะ เราก็ลงไปนะคะ การลงไปนะคะ ก็เกาะห่วงยางก็ได้หรือไม่ไม่ต้องเกาะก็ได้ เพราะเรามีเสื้อชูชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ประจำเรือก็จะให้เรานั่งบนวินเซิร์ฟนะคะ ทำการบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ที่เราเห็นเหมือนน้ำทะเล สงบนะคะ แต่จริงๆแล้วพอเราขึ้นไปนั่งบนวินเซิร์ฟนะคะ มันจะโคลงเคลงมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ นี่ค่ะบัวบุษบงก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ประจำเรือเป็นอย่างดีเลยนะคะ เก็บภาพทุกช็อตให้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ส่งมอบภาพให้กับบัวบุษบงนะคะ เสร็จจากวินเซิร์ฟนะก็ลงไปใต้น้ำค่ะทุกคน เป็นภาพใต้น้ำที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือปลาเสือค่ะ เป็นปลาเสือที่มีปริมาณมากๆเลยค่ะ บัวบุษบงไม่เคยใกล้ชิดกับปลาเสือมากขนาดนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ประจำเรือก็ว่องไวมากๆเลยนะคะ เก็บภาพให้เราทุกช็อตเลยค่ะทุกคน ท่านดูนะคะ น้ำทะเลใสมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปยังจุดดำน้ำจุดที่สองนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละค่ะ แต่อยู่ในพื้นที่ที่ลึกออกไปกว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะเรากำลังบ่ายหน้าไปสู่จุดที่สองกันนะคะ ให้ท่านสังเกตดูนะคะ น้ำทะเลใสมากๆเลยค่ะ มองเห็นโขดหินเลยนะคะ นี่เราอยู่บนเรือกันนะคะ เรือก็กำลังพาเราไปยังจุดที่สองค่ะทุกคน ที่จุดที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดดำน้ำที่ลึกกว่าจุดแรกเล็กน้อยนะคะ เราจะดำน้ำลงไปดูปลาการ์ตูนกันค่ะทุกคน ซึ่งบัวบุษบงไม่เคยเห็นปลาการ์ตูนนะคะ พอไปถึงจุดที่จะดำน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำเรือก็ลงไปดูก่อนนะคะว่ามีปลาการ์ตูนให้เราได้ชมกันไหม เขาก็ขึ้นมาบอกว่ามีปลาอยู่นะคะ ให้ทุกคนเตรียมตัวลงไปถ่ายภาพกับปลาการ์ตูนได้ค่ะ บัวบุษบงก็ลงไปนะคะ นี่ค่ะได้ภาพกับปลาการ์ตูนแล้ว เย้ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่ได้ภาพกับปลาการ์ตูนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปยังจุดที่สามค่ะ ซึ่งเป็นจุดดำน้ำที่ลึกเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งจุดนี้เราจะไปถ่ายภาพกับอุปกรณ์ใต้น้ำกันค่ะทุกคน ตามมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ใต้น้ำของเราในวันนี้ก็คือจักรยานค่ะทุกคน สนุกมากๆเลยนะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีค่ะ